โอเคครับ สวัสดีชาวคอมเกมเมอร์ทุกท่านนะครับผมนี่ก็คือรายการ ดี ซี ดี Gamer ที วี Channel นะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรทำครับ มาเล่นโหมด Ghost กันนะครับ โดยไม่ใช้มีดทองนะฮะ
โมครับอย่าไปเชื่อครับ
เอ้า จริงครับ สิ่งที่ผมจะใช้นั่นก็คือขวานนั่นเองครับ
เหรอครับไม่บอกว่าพะแนงหมูนะ
ครับผมพะแนงหมู เกี่ยวเชี่ยกับพะแนงหมูเนี่ย นอกเรื่อง
พูดบ่อยได้เลย
โอเคครับ
ครับก็โดนเสือกให้เข้ามาเล่นด้วยนะ
โอเค
กูก็ต้องมาเล่น
โอเคผมก็ไม่รู้ว่าเล่นขวานนะไม่เล่นไม่เล่นมีดทองนะครับ โอเค ชุดไม่เนียนก็ช่างแม่งครับ ไม่เกี่ยวผม โอเค ได้ห้องแล้ว โอเค ผมแม่งรอกูเลย
ห้องเดียวกูอะไรเหี้ย
โอเคเล่น ghost
โก้นะครับผมเล่นโกดเหมือนกันเพราะแม่งชวนกูให้เล่นโกดกูก็ต้องเล่นตลอด
เยฟพ่อโมซาตานอยู่ทีมนี้
เอาละครับไม่บอกว่าพะแนงหมูครับ
เคยเล่นกันด่านหนึ่งแม่งไปกดสนตีนอยู่ไว้ ไปหากูโป เดี๋ยวจะมาดูกันครับ
ครับ เราจะเห็นนะครับไอชุดที่ใส่ชุดบราซิลแบบโปนะเอา
บาซิโป
เปล่าครับผมหมอกหลอกลักลอกเช่นครับ
โอ้โหโอ้โห ใครคอไกด์ครับ
คอหาพ่อมันเหรอครับ
โอเคขอโทษโอเค กลับมาเล่นได้แล้ว โอเค
กำโทษกำโทษผู้ท่านผู้ชมด้วยฮะกูคือท่านผู้ชมไม่ใช่ท่านผู้ชม
โอเคครับ ไม่ได้มีดทองนะครับ นี่คือพูดแล้วนะครับ เราจะมาเล่นขวาน
ไหนดูหน่อยเถอะ
ขวานเนี่ยจริงๆไม่เชื่อมึงดูว่า
วิ่งตามตูมอยู่นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่วิ่งไวจังวะ
เนี่ยขวานเนี่ย
อ๋อขวานเนี่ยเหรอ
เอาขวานไหนเอานี่
กินหมอเอออันนี้ดูที่กูยังมีกางเกงอยู่วิ่งไวขึ้นเลยวิ่งแซงเร็วเลย
กูกูมีกูมีปีกบกเก่งโอเค
ปีกูตกจากที่สูงท้ายครับเล่นที่อะไรเล่นที่อะไร
โอเค โอเค เอ้ามึงไม่บอกกูไม่
ว่ามัธยม
มึงไม่บอกกูก่อนห้องนี้แม่งเปิดบอมไหมซะกูไม่ได้อ่านชื่อห้องตอนวิ่งเข้าตอนเข้ามามึงไม่บอกกู
ไม่รู้ครับไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวซื้อข้าวเหนียวให้แม่ครับ
เร็วรีบรีบไปวางระเบิด
ไม่ได้แดก
วางระเบิดวางระเบิด
ไม่ใช่ คนมังระเบิด
กูจะบอกมึงนี่ควาย
ไปเลยตายฟรีสัตว์
ดูถ้าเต้นกูโคตรเงียบเลย
โอ้
เฮียที่มันมีพิจิปิท่าเต้นอยู่เป็นอะไรที่เฟี้ยวมากเลยแต่เพิ่มทีละหกด้วยโอ้
แล้วนี่ถามหน่อยถ้าเกิดมันเต้นผีเสื้อแล้วมันเห็นนี่จะทำไงเนี่ย แบบเนียนเนียนโคตรอะ
เห็นนะมัน เหียจิบหายผมเนี่ยดูดูกูดูกูเต้น หวยตัว ดูเฉย เจ็ดโอ้โหขึ้นที่สามเจ็ดโด้ครั้งแรกในชีวิต
โอ้โหก็ผมไม่ได้เล่นมีดทองนี่ผมเล่นมีดทองผมคิวได้เยอะกว่าคุณ
<laughs> เพราะว่าผมเจอจานข้าวข้างหน้าแล้วผมนึกขึ้นมา โอ้ย
ไม่เกี่ยวอ่ะ
หาล่วงวิ่ง
ไม่เกี่ยวอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งเอาบอมไอ้ยิงตูดกูโอ้ยกระสุนเฉียวตูด เจ็ดแม่วิ่ง
ก็คือถ้าเกิดสำหรับบางคนนะครับที่แบบ
โอ้โห อยู่เป็นฝูงเลย
รำคาญตอนผมสลับขวานนะครับมึงก็อย่าบ่นมากก็แล้วกันกูอยากกูอยากสลับมีเขี้ย สับ
ครับ
สับแล้วไม่ทำให้เร็วมีแขว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกำ ไม่ เอ้ยไม่ได้เราต้องยับยั้งชีวิตตนไว้ครับ ว่าเราจะไม่เล่น มีดทอง ผมจะมาเล่นขวานเนี่ย ที่จริงไม่อยากเล่นหรอกแต่เห็น จี พี ที่เด็กคนหนึ่งเขาเติมให้แล้วมันเหลือพันห้าก็ช่างช่างแม่ง
โอ้โหไม่ทันครับพี่น้องชาวไทยทุกท่านเนี่ย
ไม่ไม่ได้ขอบคุณน้องคนนั้นสักทีแม่งไม่ไม่แม่งไม่ออนเลย
ก็ต้องขอขอบคุณผ่านทางยูทูบด้วยนะครับ แล้วที่บุญก็ขอบคุณทุกท่านนะครับจบ
ไม่รู้นะครับว่า ไอ้เชี่ยตบดิเชี่ยไม่อยู่ข้างหลังอะพวกเดียวกันนี่ว่า
พี่น้องกัน
ก็สตีนึง
โอ้โหเดียวกันอีกเนาะ
โอ้เสียงมึงไปเสียงมึงเฮี้ยนมากเลยอะ มึงลองปิดไมค์ในสกายแล้วมึงพูดในเกมนี่
จริงเหรอเจ้าจริงเหรอ ได้พูดจริงเหรอ
เออ
โอ้ โอเคนะผมก็ต้องหยุดเสียงสกายสักแป๊บหนึ่งนะครับเนื่องจากไอ้ที่เกมมันสั่งให้กูปิดเสียงสกายนะครับซุปเปอร์สติ๊ก
ปิดไมค์
แทน
ปิดไมค์
ก็ปิดไมค์สกายไง
เออก็ปิด
ครับผม โอเคผมที่จะได้ทำ ปิด
โอเค พอแล้วพอแล้วกูไมค์ในสกาย
อีกนานไหมเนี่ย อีกนานไหม อย่าช้า โอ้แม่งโคตรช้าเลยเหี้ย
เฮ้ยเปลี่ยนมาคุยไม่สกายได้แล้ว
ไป โอ้ เสียงเวลา
มึงเล่นอย่างนี้เลยสองคนไป
เออ
เฮ้ยกูบอกให้เปลี่ยนมาเล่นใหม่ในสกายได้แล้ว
เดี๋ยวไปสกาย อยากใช้อย่างเงี้ย
โอ้ยกวนตีนเฮ้ย
โอ้โห
เร็ว ไม่ในสกายดีกว่าคุยกันสองคน
โอ้วิ่งก่อน โอ้ยโย
หัวแตกเฮ้ยชอชอเอ้า
โอ้โหแม่งระเบิดขวาเขียว
เฮ้ยกูบอกให้เป็นไมในสกาย กูรำคาญเสียงเริ่มรำคาญเสียงแล้ว
เลื่อนเลื่อนกูเหลือสี่อยู่เนี่ย
ดาวกระจาย
โอ้ย ได้บอกมึงมาในหมู
โอ้พนังหมูอีกเกี่ยวเชี่ยอะไรพนังหมูเนี่ย เร็วเปลี่ยนไปเล่นไมในสกาย โป่งหลับ
โอเค มันสกายละ
เฮ้ยใครมีมีดตียืมหน่อยดิ
มึงอะ
เอาไงไอ้ใจหนึ่งก็อยากเล่นมีดทองอยากแต่อยากเล่นอยากโชว์ขวาน อ้าวกูยังเปิดไมค์ในเกมอยู่ป่ะ
อ่ะปิดไมค์สกาย เฮ้ยโจโจโชว์เขาพูดติดยี่แย่เขาบังเลย เอาเลยผมไม่เออผมอยากเล่นมีทองอะอยากเล่น ขวานมากกว่า
เอ้ยโอ้
คนเอา
เฟล เอ้ยอย่าลงไป ไม่กูจำได้แม่งมีตัวเอ้ยมีมีซีรัวเอ้ยข้างหลังมึงอะข้างหลังมึงอะ
เอาละ ว่าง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  เอาละกูเริ่มละ
เอ้ยเชี่ยไอ้เชี่ยแม่งดาวกระจาย โอ้โหแม่งเด้งคอเลยหัวแตก
ห้องกระจกแต่ห้องกระจก ย่องไปย่องไปย่องไป
ย่องไปเปล่าเนี่ยโอเคไปก็ได้ ไอ้เชี่ยแม่งมีโปรโปร
กูจะหิวเลยเนี่ย
ห้องสารโปร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขนาดกูเต้นอยู่นั่นน่ะ
เชี่ยแล้วทำไมกูต้องกลับมาตอนจังหวะที่ไม่มีโปรด้วยวะกลับมาเล่นกลับ กูไม่เก็บมีดอื่นนะกูใช้ขวานอย่างเดียว มันอยู่ไหนวะ มันไม่กู้ยัง
เน่า
อือ
เกือบเป็นโก้คันเลย
วืด วืดซะแล้วกำเรา
มากมาก
ท่านผู้ชมนะครับก็เห็นโปรไว้เดี๋ยวเราขอเช็คข้อมูลก่อนโอเค
ไอ้หัวไอ้หัว
เฮ้ย เช็คข้อมูลไม่ได้ลืมไปครับ คุณเห็นว่าทีมเรามีโปร ไม่เหี้ย ก็โปรเริ่มกลับมาระบาดแล้วนะครับก็ ถ้าเกิดสมมุตินัก นัก นัก cast เกม xshot คนไหนนะครับ
ที่ต้องการให้โปรหายนะครับมึงก็ต้องไปคุยกับเอ่อเว็บโปรเองนะครับ
กูหมายถึงนัก cast เกม xshot กูยังไม่ได้หมายถึงนักเล่นเกม xshot ไอ้สัส ก็ช่วยช่วยกัน
ใช่ครับคนที่แคสแล้วไม่พอใจโปร
ก็ช่วยช่วยกันถ่ายเก็บไว้นะครับ
ว่า เอ่อ
จะได้โปรจะได้ลดจบสิ้นไปสักที
คนยังคนยังกลัวเก่าไม่เก่ากินเกาเหลาไม่จ่ายไม่กลัวโปรครับ
ก็เรื่องของพ่อจุก
เจ๊กูไม่ตาย
โชว์มาให้ได้ดิจะโปรยคนตาย
ก็ถึงหัวแคนคาสโนวาด้วยนะครับที่เขียนอย่างนี้นะครับก็
เอ่อ
ดูลูกแคนดีๆนะครับ
ดูที่สี่ของไอ้คนดูที่สามฝั่งเราเด็
ผมเห็นแล้วเห็นตั้งนานแล้วเห็นเห็นแม่งตั้งแต่เข้าห้องมาแล้ว
อ่าแล้วคุณจะรู้เรื่องว่ามันอยู่ตรงไหน
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
ไม่ได้ยินมั้งครับ
ไม่ได้ยินครับ อ้าวลืมไปลืมเปิดไมค์ในเกม
ตอบด้วย
ไม่ตอบครับ
ไอเชี่ยแม่งมีโปรวิ่งแบบอันนี้จอมแล้วก็จอม อืมเฮ้ยเชี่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 ยมาแล้วโอ้โห
บูมแรง
เออเราจะมาดูโปรครับนี่ครับโปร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 โอ้โหติด
เตือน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 
high speed อินเทอร์เน็ต ก็ ที่สี่กับที่ห้าเราโปรนะครับ
ขอเล่นมีทองหน่อยมีทอง
มีอ่ะกูไม่ได้เล่นไม่ใช่ กูไม่ได้เล่นไม่ใช่
ขอแลกมีทองหน่อยได้ไหม
สัตว์แม่งเดินมาแล้วเชี่ย
วิ่งครับเรา
กูกลัวฝั่งคนไม่โปรกลับไปเลย
ขอแลกมีคู่หน่อยขอเล่นตาเดียว มีคู่ตาเดียวได้ไหม
ก็ถ้าเกิดคลิปนี้หนึ่ง จี เอ็ม นะครับก็ช่วยช่วยแบนด้วยนะครับขี้เกียจอัพลงบน เชี่ยอย่าบังใครบังวะเมื่อกี้
ขอหน่อยตาเดียว
อันนี้ก็ไม่ได้โปรขนาดหนักอะ
ขอเล่นตา
ถึงจะบอกว่าทำเพื่อพี่
แล้วไม่พอใจที่โปรอยู่ฝั่งตรงข้ามมานะไม่ชอบ
อยู่ที่
ยัดแม่วิ่งมาชิบหาย
ถึงอยู่ทีมเดียวกันก็ไม่ได้แปลว่าผมชอบนะครับ
โอ้โห วิ่งตามไม่ทันแล้วครับพี่น้อง ที่สี่ฝั่งเราเนี่ยวิ่งมาชิบหาย
ไม่อยู่ในท่อ ค้างค้าง
เย่เบช
ถึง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 โปรจะอยู่ทีมผมนะครับผมก็ไม่ค่อยชอบนะครับ
เอ่อ ถ้าทีมเรา ถ้าทีมเราได้ทีมได้เอถ้าเอ่อไม่ใช่
ไม่ไหวแล้วมีทองแล้ว
ถ้าเอ่อ ไม่ใช่ครับถ้าเอ่อทีมเราได้ประมาณสักแปดแล้วผมจะให้คุณใช้มีดทองครับ
อือหือ
ขอประกาศเอง
โอเค แม่งวิ่ง
โอ้ยเกือบแล้วน้องนั่นแหละ
ขี้เรียบร้อยครับโปโง่ครับ
เหี้ยใครใครเหยียบวะ
ก็คือโปวิ่งวิ่งไวเกินก็ไม่ดีนะครับจะโง่เหมือนคนนี้นะครับจงจำไว้นะครับ อย่าไปโง่ตามมันนะครับ นะครับดูสิครับว่าโปรมันจะรอดถึงกี่น้ำครับสามสิบเอ็ดครับแต่ไม่เห็นชื่อด้วย add friend ไป add ไม่ได้แน่นอนนะ มีมีคนนี้นะครับ จอมสองหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ ไอ ดี ก็หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดห้าแปดหกนะครับ สามารถไปลุมด่ามันได้นะครับ แอดไปแล้วลุมด่าได้
อ๋อ ไอ้ห่าพลาด
และอีกอันหนึ่งไม่สามารถเพิ่มชื่อได้ครับและไม่สามารถเช็คข้อมูลได้ครับ
อ่ะ ตาต่อไปใครมีทองขอเล่นนะ
เลิกอ๋อไอ้สัตว์มาของอย่างงี้
ฮัลโหล
ไม่มีเชี่ยอะไรไหม กูไปว่าเขา กำ
ขอเล่น
เออเดี๋ยวจะโอ้ยเยอะ
บอกดีว่าถ่ายคลิปแล้ว ใช้เสียงมึงอะ
ขอเล่นทองหน่อย
เอานะ ใครโปรถ่ายคลิปนะ
ไม่ต้องถ่ายคลิป
ถ่ายอยู่นะ
ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายคลิปนะถ่ายแล้วอะ
ไม่ต้องบอกว่าถ่ายไม่ถ่ายถ่ายแล้วนะ
ไอ้เชี่ยกูไม่ได้คิว
ใครวะ
สัตว์พ่อง
หัวแตกเลยนะ แกบเราไม่ต้องใช้ไม่ทองครับก็ คิวจะเดียบ
เชี่ยกูยังไม่ได้ทันเล่นมีทองเลยคุย เออสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้แบน
ก็เล่น
ไอ ดี ถึงสองคนด้วยกันคือจอมสองศูนย์ศูนย์หนึ่งกับนี่แน่นอนครับ Shadow
So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Let the thoughts cross the distance in your eyes.